ยู่ยี่ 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 คอปเตอร์ ถอย โบวี่ ถอย ยู่ยี่ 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 เฮ้ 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 สเลนเดอร์ มาเลย มาเลย ยู่ยี่ นั่น เรียกไม่ได้ยิน ยี่ มานี่เร็ว เห็บเยอะมาก FC ดูเห็บ เห็บคันหรือเปล่า อาบน้ำเปล่า นะ ดูก่อน นี่ <laughs> ไหน นี่ สงสัยเห็บเยอะเลยนี่ สเลนเดอร์ หาเห็บให้น้องไงเร็ว เร็ว ให้หน่อย <laughs> ดูเห็บเยอะสิ ดูก่อน นอนลง เออ ไม่มีแล้วนี่หว่า ไม่มีแล้วนี่หว่า ไม่มีแล้ว เดี๋ยวสะอาดแล้วนี่ ไม่ต้องเขินเลย ไม่ต้องเขินเลยนะ เขินทำไมเนี่ยฮะ นะครับ ยู่ยี่นะครับผม เริ่มโตเป็นสาวแล้ว FC อันนี้สเลนเดอร์นี่ เห่าอย่างเดียว เห็นหน้าคน เห็นไม่เดียว เห่าอย่างเดียวเนี่ย ฉายาจอมเห่า นี่ตัวตึง <laughs> ยู่ยี่ตัวตึง เร็ว โชว์หุ่นเร็ว โชว์หุ่นเร็ว โชว์หุ่นหน่อยเร็ว เร็วเร็ว ยี่ ลุกเร็ว เออ หุ่นดีป่ะ โอ้โห หุ่นเพียบเลย หุ่นดีแจ๊ะเลย อุ้ย หุ่นเท่เลย นะครับ เนี่ย คันหมัดเยอะสงสัยเนี่ย นี่ครับผม ยู่ยี่นะครับ หูผึ่งหูตั้ง FC นะ เกาบ่อยนะ อะไร คันดิ จะขอซื้อยามาใส่หรือเปล่า ยาแก้เห็บมาใส่ยังไม่รู้ เป็นไร หึ หึ จะเรียกหาเห็บให้น้อง หาเห็บให้น้องเร็ว อะไร มีเรื่องอะไร มองหน้า มีเรื่องอะไร ฮะ ไอ้คอปเตอร์ คอปเตอร์ คอปเตอร์บาดเจ็บนะครับผม เมื่อวานกัดกันหนักนะ FC แผลเต็มเลยนะครับผม ยู่ยี่ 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 <laughs> มา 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 โชว์หน่อย เยะ มาดิ เยะ เยะ อ่ะ ยู่ยี่ เยะ มานี่เร็ว เร็ว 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 มานี่เร็ว มานี่ นี่ ยี่ มานี่ ยี่ มานี่ หาสเลนเดอร์เร็ว เออ ดี เออ ดี เออ เออ นั่นแหละ เออ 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 นั่นแหละ เออ เอา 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 ทีนี้ดู ดู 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 โชว์เห็บ โชว์เห็บ <laughs> พอแล้ว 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 นี่ครับ ยู่ยี่ครับ ยู่ยี่ นี่สเลนเดอร์ จอมเห่า เห่าอย่างเดียวนี่ เห่าไม่ทั้งเจ้าของ เชื่องหมดเลยว่ะ ส่วนยู่ยี่เดอะสตาร์ โอ้ หางดำเลยสิ หางดำ <laughs> พอแล้ว โอเคครับผมครับ ไม่มีอะไรทำ ก็เล่นกับน้องหมาเนี่ยสินะ รอครับ รอ สวัสดีครับ